สวัสดีครับ วันนี้มีเหรียญ2บาท สมเด็จย่า พ.ศ. 2533 ฉลองพระชนมายุ 90 พรรษา 1990 The Royal Grandmother 90 years birthday 2 baht coin วันที่ 29 ตุลาคม พ.ศ. 2559 ราคาซื้อขายอยู่ที่ price US 57 cents shipping US $1.43 total US $2 ราคาอยู่ที่ 20 บาท ค่าส่ง 50 บาท รวมเป็นเงิน 70 บาท เชิญชมเหรียญได้เลยครับ